เล่นอะไรกันครับเนี่ย สุพรรษากับพี่ฟิล์มนี่ เล่นกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกับเรานะครับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม คุณแม่จะทำอะไรครับเนี่ย คุณแม่นี่
คุณแม่จะก่อไฟ ต้มน้ำยา ข้าวปุ้น
โอ้ข้าวปุ้น
ขนมจีน
ทางภาษาอีสานเขาเอิ้นข้าวปุ้นเนาะครับพี่น้อง
อะไร
โอ้ตะเล่นได้
ของกินมาแล้วอะไรฮะ
ของมาให้สุพรรษาด้วยครับ
อะไรนี่ จ้านี่ของกินมาแล้วนี่อะไรนี่เห็นไหมนี่
มองเห็นหรือยัง
มองเห็นหรือยังนี่ของกินเห็นไหมนี่
โอ้โหไม่สนพี่ฟิล์มแล้ว
ฮะ ของกินลืมฟิล์มแล้วเนี่ย
ได้ของกินลืมพี่ฟิล์มเลย
เอา เห็นกันเห็นกัน เอา
ได้กล้วยนะวิ่งหนีพี่ฟิล์มเลย
โอ้ ผมอยากน้อยหิวกันครับนี่ อาสาอาสา เอาโอ้
ลืมพี่ฟิล์มแล้วเหรอ
ไปกันไปนู่นอยากกินด้วย
มันเบื่อเธอแล้ว มันเบื่อเธอ
<laughs>
เอา
เดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาไม่เล่นด้วยนะ
ตัวมาเลย ตอนนี้เขารักลุงเลงครับเพราะว่าลุงเลงมีของกิน โอ้กินเร็วจังเลย เอา โบเบโบเบโบเบหมดแล้วโบเบ หมดแล้วหมดแล้วไม่มีนู่นไปหาไปทีไป นู่นเอาไปทีนู่น
จะมาหาพี่ฟิล์มไหมล่ะทีนี้นะ
สานี่แล้ว ฉันพาเดินออกไปไหม สา
เออเขาไปแล้วนะ
เดินไปแล้วเด้อ
ตัวเองไม่มีเพื่อนแล้ว
สา
อะ
พี่ฟิล์มไปแล้วนู่นนู่นพี่ฟิล์มก็ไปแล้ว
ไปเลยพี่ฟิล์มไปเลยวิ่งไปเลย เขาไม่อยากเล่นกับพี่ฟิล์มแล้ว พี่ฟิล์มเขาไปแล้วนั่นน่ะ
สา
เอออ่ะไปไป พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มเขาไปแล้วโอ้สุพรรษาไม่งอแล้ว เรียกน้องสิ โอ้สงสัยจะไม่เบื่อพี่ฟิล์มแล้วมั้ง อ้าวอะไรเนี่ย อ้าวแอบมาตอนไหนนี่ โอ้นึกว่าเบื่อพี่ฟิล์มแล้ว โอ้พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มงอนหนูเหรอ หนูแค่ไปกินกล้วยเฉยๆพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มงอนหนูแล้วพี่ฟิล์ม โอ้ น่ารักครับผม ยังไงก็ทิ้งพี่ฟิล์มไม่ลงนะครับ ยังไงก็ทิ้งพี่ฟิล์มไม่ลงนะครับผม พี่ฟิล์มคือ แก้วตาดวงใจของสุพรรณษานะครับ พี่ฟิล์ม เมื่อกี้ได้กินกล้วยกับลุงเลนนะครับผม ออดอ้อนเอาใจครับ ไม่ห่างจากพี่ฟิล์มเลย พาพี่ฟิล์มไปหาคุณย่าหน่อยเร็ว พาพี่ฟิล์มไปหาคุณย่าหน่อยคุณย่า ไปเดี๋ยวคุณย่า ไปหา พาพี่ฟิล์ม พาสุพรรณษาไปหาคุณย่าหน่อยเร็ว ไปแล้วครับ วันนี้จุ๊บจุ๊บคุณย่าก่อน โอ้
ไอ้มีขนมกินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว
นั่นคุณย่ามีอะไรให้กินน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 น
กล้วยแล้ว กล้วยแล้ว
คุณย่ามีอะไรให้กินนน
กินกล้วยดีกว่า
เออ
กินกล้วยไม่มีขนมแบบวันนี้กินกล้วย กินกล้วยกินกล้วย เดี๋ยวกินอันนั่นแหละ
อย่ามุมมามลูกอย่ามุมมาม
ไม่ต้องรีบกินนั่นแหละอย่าแย่งกินนั่นแหละดูแย่งหมดเลยดู
สุพรรณษาลูก
อย่าแย่งอันนั้นกินนะอันนี้ไปให้พี่ใจบุญ
พอแล้วพอแล้วเอาไว้ให้พี่ใจบุญกินด้วย
แค่นี้นะไว้พี่ใจบุญด้วย
พี่ฟิล์มเดินออกไปเลยลูกเดินออกไปเลย
กินให้หมดเลย
สามาสามา มามาสา
พี่ สุพรรณษามาหาคุณย่าครับได้กินกล้วยกับคุณย่าด้วย อร่อยเชียวครับ อันนี้กินกับคุณพ่อด้วยอ่ะ เก็บ มัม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  ค่อยๆกิน เมื่อกี้ได้กินกล้วยกับคุณย่ากับลุงเลนนะครับคิดว่าจะไม่มาหาพี่ฟิล์มครับวิ่งมาเลยครับผม ขาดพี่ฟิล์มไม่ได้
สา มานี่ มานี่มานี่
หมดแล้วหมดแล้ว
เออ
หมดแล้วไม่มีไม่มีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สามานี่สา
ให้พี่ใจมันหน่อย
อ่ะเอาแล้ว
แย่งกินหมดแล้วไป
มานี่สา
พี่ฟิล์ม
ใจบุญไปหมดแล้วโอ้โหแย่งกินของยาหมดเลยเหรอ อะไรอย่างงี้เยอะเหรอ เดี๋ยวดูสิ กล้วยตั้งสองเครือ
สาจับไปเลย
ป้าแบงค์ให้พี่ใจบุญ
มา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 เรียกมาเร็ว
สามานี่
หมดเกลี้ยง
เดี๋ยวเอามา
แย่ง
เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรอย่างนี้
สุพรรณษาเอามาแทนคุณย่าเลยนะ
อย่างนี้ไม่รักแล้ว
มาแทนคุณย่าเลย
เอาให้หมดแล้วกินแล้ว
เอาไปกินให้หมดแล้ว
อะไรอย่างนี้
โอ้โหรู้ครับว่ามียังมีอีกเครือหนึ่งครับ
โอ้ กล้วยตั้งสองเครือไม่แบ่งพี่เลย
เดี๋ยวมาให้ พี่ใจบุญคืนนะ เครือหนึ่งพี่จะได้กินด้วย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อีก หิวมาจากไหน ฮะ หิวมาจากไหน
ไม่หิวหรอกแต่ว่าเขา
พอแล้วพอแล้วสกปรกแล้ว
ชอบแย่ง
มานี่แล้วมานี่แล้วไม่มีแล้วหมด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 แล้ว
สามานี่ มานี่มานี่มานี่
มานี่
พี่ฟิล์มไปนอนเปลหน่อยไป ง่วงนอนแล้วโอ้ยพักผ่อนหน่อย กินกล้วยอิ่มแล้วง่วงนอนเลย ไปหานั่งเปลเล่น
เพชรหรอป้าเพชร
นู่นพี่ฟิล์มเขาไปแล้วนั่นน่ะ นั่งเปลกับพี่ฟิล์มเด้อ อ้าว หนูจะนั่งกับพี่ฟิล์มได้ไหมล่ะ เล่นกับพี่ฟิล์ม ดึงขาปูเลย <laughs> ใครเอาขามาเตาะ หนูนี่ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มง่วงเหรอ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มง่วงเหรอครับพี่ฟิล์ม ไกวพี่ฟิล์มเร็วไกวพี่ฟิล์มนอนเร็ว ไกวพี่ฟิล์มนอนนอนเร็ว อยากนอนกับพี่ฟิล์มด้วย นั่งลงนั่งลงให้น้องนั่งลงเร็ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงนอนเปลเร็ว ไกวเปลเด้อ ไกวเปลพี่ฟิล์มนอนเด้อ นั่งลงนั่งลงสุพรรณษานั่งลงเร็ว นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่นี่เอา ไปหาพี่จีด้วย ให้กินไปให้กินไป พี่จีเอามานี่หวีนึง พี่จีมาป้อนทางนี้ลูก จมูกเขาดีนะครับ
มานี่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 
ดมกลิ่นโอ้ เอามากินทางนี้เอามากินทางนี้ลูก พี่จี
จับไปเลย
จับมาจับมา จับมาให้ปูกินด้วยเร็ว
มานี่ เทปมา
ช้างแสนรู้นะครับผม เล่นกับคนนะครับ เห็นพี่ฟิล์มนอนก็อยากนอนกับพี่ฟิล์มนะครับผม กินกล้วยใหญ่เลย โอเคครับผม สนุกสนานมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับอ้าว บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน จุ๊บๆด้วยวะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวให้ คนหล่อเขาปิดคลิปหน่อยครับ ปิดคลิปหน่อยครับ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
คัรับ
บ